สวัสดีค่ะนี่ก็ได้มาเก็บพริกพระอาจารย์นะคะ นี่เสร็จแล้ว อันบนนี้เป็นป่าพริกเนี่ยเพื่อนปลูกไว้เทิงโคก ตอนถ่ายตอนเก็บไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะพี่พริก โน่น อุ้มพริกอยู่บนโน่น รีบไงมาถึงก็สี่โมงจะห้าโมงแล้ว มากับประดอน บรรยากาศยามแมลง อิมิทุนากับไอแดงมาด้วย อันนี้จะเป็นภูผาเอกนะคะ พระอาจารย์ปลูกพริกปลูก ผลไม้ยืนต้น มะละกอเอาไว้ไปวัดไปทาน ลงไปเก็บผักปะ ลงไปล้าวล้าวเอา
ปาดใส่นั้นเลย ปาดใส่กระสอบปุ๋ย
อันนี้เทให้หนูหน่อย เทใส่กระสอบให้หนูด้วยของหนู
เอ๊
ยังไม่กลับลูกยังไม่กลับ
อย่าพึ่งได้ ภาษานี้ความเราจะได้เก็บใหม่อีกนะ ได้เยอะแต่นเจ้า
ทูดจะไม่ค่อยธรรมดานะ
ขนาดมาค่ำได้คุยเขาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะ
เรารีบไงเราเก็บรีบ
ฮะ
คุยกับเขาสามสิบนาทีดูเวลาอยู่ ดูของประดอนนะแม่มาด้วยกันนะ ถ้าเก็บเอาเงินนี่หนูได้เยอะ
ค่อยนะ เออค่อยนะไม่ได้รีบร้อน
ป้าดูแกเก็บเอานะ ชมพอมันไม่ได้จักที
เอาแค่นั้นล่ะ
โอ้หนูชนะ
เอาแค่นั้นล่ะเอาแค่นั้นล่ะ
เอาเทไป
ฮะ
เก็บผัก
เอาก็จะเก็บใส่กระสอบ
เอาเร็วจะได้กลับบ้านนะ
ปาดลาดปาดลาดเลย นายละมีดค่อยเฮ้ย
เอาไปทิ้งไว้ไหนอีก
ไม่คือว่าป่อนใส่ในของเจ้านี่นะแถวนี้นะ
หย่อนแล้วเหรอ
เดี๋ยวว่าได้มันหายนะ
เอาหย่อนไว้ก็เห็นสิ
อืม อย่าว่าได้มีดค่อยหายเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ไม่มีนะในยามไม่มี
ไม่หยอด ทำไมมัน
นางไงนอนอยู่ข้างน่ะ
เออว่างั้นเลย
เอาไป
โอ้ยไป
ไป
ไปเก็บประโขมปาดหลอดปาดหลอด
บุยเอามีดหรือเอาเคียวเอาเคียวดีได้ไวดี <laughs> ใช้ผิดประเภท
ปาดหลอดปาดหลอดใส่ละเมื่อแล้วเมื่อแล้วก็บ่ได้อันนั้นแล้ว ไม่หอ
ยุงกัด
เมื่อแล้วก็
ใส่กางเกงอันนี้น่ะเนี่ยมันแนบเนื้อยุงมันกัดของประดอนไม่กัดของหนู
โอ้ยอันนี้กางเกง
หน้าฝนนี่ต้องใส่กางเกงยีนแม้แต่มันอึดอัดมันหนักกางเกงยีนมันใส่ไม่ได้
ขนาดดูได้เกิบยังเอาเกิบอันนี้มา เออใส่ลายเหือออก กางเกงก็ต้องใส่รวมๆไว้ไว้ถ้าแน่นหลายมันก็มันอึดอัดมันชืดซาดนะ
ใช่
เออแล้วเหงื่อออกแล้วก็
อันนี้ก็ว่าใส่รวมแล้วนะมันเป็นผ้าอันนี้แล้วมันติดเนื้อ
อืม ไม่รู้ล่ะเขาเอามาให้ก็เอออันไหนมันเก่าๆก็เอาไว้นุ่งมาทำงานแบบนี้นะถ้าอันไหนมันใหม่
อันนี้ต้องใส่หน้าหนาว เอาไว้ไปเที่ยว
เอาไว้ไปเอาบุญเอาทาน
เอาไว้เอาบุญเอาทานนะไม่ใช่ไปเที่ยวนะหนูนี่เที่ยวอย่างเดียว
<laughs> เห็นไหมวันนั้นอาจารย์บอกอย่าดอนอย่าใส่ชุด <laughs> อะไรใส่ชุดมาลำแบบนี้นะอุ้ยไม่ใช่อาจารย์ใส่มาวัดก็มันแหก ข้างหลังแบบนี้แหละคอยว่ามันมาแบบนี้ก็หนูก็ใส่แบบนี้ค่อยก็ใส่แบบนี้ได้ค่อยว่า ไปเปลี่ยนกางเกงใส่เลยมัดเหล็ก
อืม
ข้าได้การว่ะ
อืม
มาแล้วก็ทีแรกก็ทำไม่เป็นนะ
ใส่กระโปรงไปวัดมัดเหล็ก
ทำไม่เป็น ทำแบบนี้แบบนี้อาจารย์ว่าอาจารย์สอนก่อนดูก่อนเด้อว่าคิดก่อนนะก่อนว่าพออาจารย์ทำ
อืมอามาจะมามะเขือม่วงเยอะแยะเลย
บ้านนี้ โอ้เห็นไหมเก่งละ พากันทำหนุดโอ้ยคล่องแคล่วโอ้ย ถ้ามันไม่มืดเนาะถ้ามีเสียมหน่อไม้มาใช่เหรอ หน่อไม้ตอนนี้น่ะ
เสียมก็มี เอ้ยพรุ่งนี้ค่อยมา
ออกหัวปีด้วยเด้อ
อืม มะเขือม่วงอุ้ยอยากกินต้ม
สับไปให้เขาแกงเพลโอ้ พระก็จะเบื่อแล้วล่ะ ไหนล่ะตัดผมโอ้
อู้นุ่นหน่อไม้ได้อยู่ หากินหากิน <laughs> มะเขือ อืม เดี๋ยวอาม่ามา มะเขือ อยากกินนะ มะเขือก็อยากมะอึก็อยาก อาม่ายังอยู่นะมะเขืออาม่า ถ้าอาม่าดูหนูอยู่นะ มะเขือยังอยู่ ต้มซุปโอ้อยากกินซุปมะเขือ
ผักมะอือมะแองไม่มี
มีเยอะแยะเลย
เออเอาไปให้เขาเอาไปทิ้งไว้ที่วัดนะ ไม่เอาหรอกเพราะขมหนาม
อืม
เดี๋ยวเขาไม่มีเวลาเสียถ้าเอาก็เอามาเขือนี่เนาะ กับมะอือเนาะ เอาไปให้เขานะเขาไม่มีเวลามานะ พวกเรามาแล้วเอาไปทิ้งไว้ในวัดเลย ฮึ เอาผู้ใหญ่ก็เก็บมาให้แล้วนะ แล้วก็เอาพริกแบ่งมาให้เขา เยอะๆ อืมเอาเก็บมาให้แล้วเด้อ พริกก็ ไม่ไม่เอาผักขมละ เอาแต่ผักอันนั้นเอาเอาทิ้งก่อน ฮะ
ใส่ไปเลย
ฮะ
ทิ้งทำไมใส่ไปโลด
กำหนึ่งนี่ล่ะ
กำหนึ่งก็ใส่ไปจะเอาไปทิ้งไปขว้างอะไรอะ
เออ เดี๋ยวไปเก็บผักมาอีกก่อนโอ้ผักขมงามแต่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเอาก่อนเอาตรงไม่เป็นหนามได้ พอ เขาจะนิ่มกันเสียเลย
อืมนี่ ผักขมก็งาม พริกนี่เดี๋ยวค่อยได้มาเก็บอีก ค่ำเลยนะแม่เนี่ยเขาคงรอนุชอย่าเพิ่งรอด้วยลูก ก็อยากกินมะเขือด้วยน่ะ
อุ้ยเธอ
หืม
เก็บพริกนี่แดงสลานอยู่
โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาอีกป้า
เออ เอาเสียมาด้วยเด้อเฮ้ย
พรุ่งนี้อาจจะได้มา
หาหน่อไม้ด้วย
เออพรุ่งนี้อาจจะได้มาเนี่ย เอาพอประมาณ กินไม่เยอะหรอก
มาเก็บผักกันเด้ออาจารย์เอ้ยขอผักมาอื่นนะเด้อ
โอ้ยหิบเก็บจะมาขอมาเขอเพื่อนบอกให้มาแล้วไม่มีใครมานอกจากเราหรอก อู้เราเรียกหน้าเรียกหลังอยู่นั่นแหละดุซะก่อ อู้ กินของพระมันไม่บาปหรอกเอาไปทำให้พระฉัน จะกลัวบาปทำไมพระบอกให้พวกเรามาอยู่แล้วอ่ะ ถ้าถอดกับดอนไม่มาใครจะมา โอ้รถลำดีลำไรอยู่
เอาไปแล้วให้เขาเขี่ยเนาะเขี่ย อืม
พุง
งามจะได้เฮ้ย ผักมะอืด อย่าเก็บแล้วนะอย่างอื่นนะ <laughs> พอดีเอาไปแกงใส่หน่อไม้มืออื่นเอาเสียมมา
เห็นต้นอันนี้ก็คิดว่าแต่พระในนี่หลงเอออยู่นี่ หนูอยากกินซุปมะเขือ
อยากก็เอาสิ
ไม่มีเวลาทำกิน
โอ้โหขอโทษเด้อค่ะ
ทำ
เหยียบเหยียบมาอืดด้วย มันฟ้าวด้วยเดี๋ยวมันมืดนะ
มันมืดแล้ว
มันมืดแล้วนะ
หนูเก็บมะเขือยังลอนลานลีนอยู่นี่ต้นไปต้นมายังเป็นหน่วยอมต้นเอ็นเตียนอยู่นี่
ยังไม่ได้ถึงไหนเลย เราก็จะว่าใครเอามานะโถนกระโดนเด้อเอามา
โอ้ย
ไม่มีใครมาเอา
พระตองรายงานเองนั่นแหละ
เออ ก็ใช้แบบนี้นะพวกหนูถนัดนะแม่โอ้โหขาดแล้ว
ไม่ต้องห่วง
ของอาจารย์
ประดอนกติแต่ไม่โทรไวมากเลย
เอา
ถ้าประดอนโทรหาหนูนี่ไม่มีสัญญาณนะถ้าหนูโทรหาประดอนนี่สัญญาณตอบรับเพียบ หนูนี่ หนูไม่ใช่คนบุญมากมายนะแม่แล้วแต่อารมณ์ฉันเลย อารมณ์ดีก็ไปอารมณ์ไม่ดีมันงานหนูมันเยอะ
โทรหาก็ถ้ามาก็มาไม่มาก็ค่อยก็ไม่มาไม่ได้
ดูผักโขมนี่
ค่อยไม่มีรถรถค่อยก็ ว่าจะเอาไปให้
ไม่หนูโทรประดอนทีไรนะประดอนต้องไปทุกครั้งแต่หนูนี่ไม่ไปกับประดอนทุกครั้งที่หนูจะไป สวยงามมาก
เสียอารมณ์ได้แล้วนะ
อืม ไม่ต้องเอามีดไม่ต้องเอามีดไงเอามือเด็ดๆเอามันจะไอ้นั่น
ฮะ เอาซะ
เด็ดขึ้นไปอีกเอาอ่อนๆมานุ่น
นี่แหละ
อืม สอนนะ สอนผู้ใหญ่นะหมาจะกัดนะสอนผู้ใหญ่
แค่นี้ แล้วก็หลักนี้เด็ดออกซะก่อน
ห่วยไปตะเต้นแท้เพลงนี่คือมวนแท้ว่า
เดี๋ยวให้ก็ <laughs> ถ้าจอดแล้วเดี๋ยวมันไม่คิดว่านะ จอดทำไม
จอดทำไมไม่ใช่บ้านเรา ใครจะไปจอดสุ่มสี่สุ่มห้า
หมดแล้ว งามเถอะได้ให้ผัก เอาไปโอ้ยใครเก็บมาได้งามแท้
เก็บพอได้ให้เขาไปนึ่งหั่น
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาพิจารณาเอาไปขาย ให้พระ ลวกจำเจียว
มาพริกก็เอาไปให้เขา ทำ ดีนะค่อยปลูกมันเสร็จพอดี
พรุ่งนี้นะถ้ามานะมาเช้าเลยนะหนูไม่สายนะ
เช้าก็เช้าสิ จะไปยากอะไร
ล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะไม่ใช่ตื่นนอนแกะขี้ตาไปหาหนูนะหนูต้องแปรงฟันก่อนนะ
ไม่ไม่รู้แล้ว
บอกว่าเช้านะแกะขี้ตามาเลยหนูยังไม่ได้อะไรเลยต้องกินกาแฟก่อน อันนี้เดี๋ยวเขาก็มาไถแล้วนะแม่ เดี๋ยวเขาก็จะหยอดข้าวแล้วหมดอายุไขแล้ว ถ้าเป็นของหนูนะ <laughs> ขายได้ทั้งปีบุงหนูนะแต่น้ำมันไม่พอไงถ้าปลูกของหนูมันก็จะตายก่อน ได้เยอะยัง พอยัง
ซอยคอยไง
ไปพอแล้ว พอแล้วปะ
ซอยคอยไง เห็นเยอะก็อยากได้เยอะนะแม่
อยากได้เยอะแล้วหนูมีงานไปอยู่ได้
แก
ปะ
เอาไปให้เขาทำเอาไปก็ใส่กระสอบเขาก็ไม่เห็นนะต้องเอาออกไปเฉยใส่กระมังไว้ เขาถึงจะเห็นนะ
อืมกว่าจะแวะวัดอีก
เออ ไปมาแต่เช้าก็เออ โอ้ใครเอาผักมาให้แล้วเอาการได้การ
เออ พระนะอามานี่เขาจะบอก อยากกินนึ่ง
พระดอนกับพระถอนนี่แล้วสองคนนี่แล้ว
อยากกินนึ่งหมากอ่อนมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไปนึ่งกิน ปะ ปะหนูต้องไปข้างหน้าด้วยพอแล้วเยอะแล้วปะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเด็ดเต็มที่แต่เช้าเอาหมดทั้งมะเขือทั้งมัน
กระสอบมาเนาะ
เออปะ
กระสอบมาแล้วก็เอาได้แล้วเอามาให้
ช่วยเลย เดี๋ยวขุดหน่อไม้ด้วยเนี่ยก้อนนี้ก็ออกก้อนนี้ก็ออกเนี่ย
ทุกกอถ้าเขียว
สองกอสามกอนี้ออกแม่ ไหนหนูเห็นมะเขือต้นเลิน ไปขึ้นไปหนูเห็นมะเขืออยู่นี่หน่วยหนึ่งโดนๆอยู่
โอ้ยเอาอยู่แต่ไม่ได้นั้นได้ฟ้ามาเอาอันนี้ตองหลาย
อืมไป พอละ หรือพระอาจารย์เอาไว้รออาม่าเอามะเขือนี่
อาจารย์เลย อ้าว เหรอ เอามามาตอนไหนอ่ะ เอาเนี่ยแล้ว อุ้ยวามวามยืนแท้
มะเขือม่วง อาม่ามาแล้วก็ได้มาหาอาม่าอีก เก็บของให้เพื่อนอีก ไปกลับบ้าน ได้อันสมควรละ อะไรก็อยากอะไรก็อยาก
วิวบ้านเราน่ะ
ไงวิวบ้านเรา วิวหลักล้านเหรอ สองล้านสามล้าน อันนี้ทางบ้านกุกตูมนะ อันนี้หมายความว่าดอกอะไรเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วภูเขาบ้านหนูนะ ยิ่งฝนตกนะมันจะเป็นช่อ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 เลยสวย ไม่ไปโค้งนะไปตรงเลย ไปลูกไปกลับบ้าน <laughs> มดกัดเหรอ <coughs> <coughs> ซาเล้งนี่ก็เป็นพระอาจารย์นะให้ซื้อ ที่แรกนะหนูไม่มีเงินติดซาเล้ง <coughs> พระอาจารย์เลยให้เงินไว้สี่พัน ให้ไปติดซาเล้ง ทำงานกับเพื่อนน่ะนะ
เรามาแต่เช้าแล้วก็แล้วไปเก็บพริกอีกก่อนเนาะคุณนิงก็ ไปเล็มพริกก่อน แล้วถึงมาเล็ม อันนี้
ไปกลับบ้าน
เอาถอยรถมาที่
ไปเดี๋ยวทำคลิปอยู่
นะ
สวัสดีค่ะ
นะ
สวยเหมือนเดิม วันนี้หน้าไม่ค่อยดำ
เอาเหรอ
นี่สวยเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย